สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังรอยัลพารากอนฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงานกรุงเทพมหานครเมืองหนังสือโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบหกซึ่งสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการอ่านพร้อมบอกเล่าเรื่องราววัฒนธรรมการอ่านของคนไทยที่มีมายาวนานถึง เจ็ดร้อยสามสิบ ปีและในโอกาสที่กรุงเทพมหานครได้รับเลือกเป็นเมืองหนังสือโลกจากองค์การยูเนสโกเป็นลำดับที่ สิบสาม ต่อจากเมืองเยเรวานประเทศอาร์เมเนีย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกรุงเทพมหานครเมืองหนังสือโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยแบ่งเป็น สิบหก โซนอาทิ โซนวิวัฒน์อักษรและการอ่านไทยแสดงถึงวิวัฒนาการอักษรและการอ่านไทยตลอด เจ็ดร้อยสามสิบ ปี มุมอ่านเพื่อเธอจัดแสดงหนังสือเสียงหนังสืออักษรเบรลพร้อมเปิดให้อ่านหนังสือเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตามีโอกาสในการเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น ซอยวรรณกรรมรวบรวมวรรณกรรมทรงคุณค่าหลากหลายสาขาที่น่าสนใจ สวนอักษรสมเด็จพระเทพรัตน์นำเสนอหนังสือพระราชนิพนธ์ แปดสิบแปด เล่มโดยจัดหมวดหมู่สรุปสาระสำคัญเพื่อการสืบค้นและเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีการจำลองหนังสือพระราชนิพนธ์ขนาดใหญ่ เจ็ด เล่มแสดงเนื้อหาโดยย่อวรรคทองพร้อมภาพประกอบและวิดีทัศน์สารคดีสั้นเกี่ยวกับหนังสือแต่ละเล่มด้วยโดยจะเปิดให้เข้าชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานใหญ่บางเขนซึ่งสร้างขึ้นเป็นสถานที่ทำงานของพนักงานส่วนกลางเพื่อเชื่อมโยงการดำเนินงานกับสาขาทั่วประเทศประกอบด้วยอาคารสำนักงานอาคารกิจกรรมอาคารศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและอาคารที่จอดรถ นอกจากนี้บริเวณพื้นที่ภายในและภายนอกอาคารยังมีสัญลักษณ์และองค์ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยจากอดีตสู่ปัจจุบันและในอนาคต อาทิพิพิธภัณฑ์หอสมุดหอจดหมายเหตุหอเกียรติยศที่เก็บเรื่องราวการพัฒนาทางการเกษตรความรู้ด้านวิชาการเทคโนโลยีบันทึกเหตุการณ์สำคัญบุคคลสำคัญในภาคการเกษตรและความรู้ทางด้านสินเชื่อทางการเกษตร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์ พี เอส จี Art Gallery คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระโดยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในการนี้ทรงเปิดนิทรรศการจิตรกรรมฝาผนังล้านนาเรื่องพระมหาชนกบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นผลงานวิทยานิพนธ์โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ในระดับปริญญามหาบัณฑิตสาขาศิลปะไทยคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรโดยทรงเลือกวัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ในการทำวิทยานิพนธ์ทรงนำแนวคิดจากหนึ่งในสิบชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าจากทศชาติชาดกมาเป็นแนวการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังสามประการคือเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเรื่องพระมหาชนกให้ชนรุ่นหลังเรียนรู้จากงานจิตรกรรมฝาผนังเพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ศิลปะล้านนาในลักษณะใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ของตนไว้และเพื่อคงคุณค่าของงานจิตรกรรมฝาผนังอันสามารถสร้างแรงจูงใจส่งเสริมให้สังคมไทยมีปฏิสัมพันธ์กับสถาบันศาสนาซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันหลักในสังคมมากขึ้นโดยทรงนำส่วนภาคผนวกเรื่องพระมหาชนกซึ่งเปรียบเทียบบุคคลกับน้ำเจ็ดประเภทมาขยายความให้ลึกซึ้งสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนังล้านนาร่วมสมัยเชิงปริศนาธรรมโดยไม่ทรงเขียนในลักษณะเล่าเรื่องแต่ทรงใช้แนวคิดและวิธีสร้างสรรค์งานแบบร่วมสมัยทำให้สามารถเปิดโลกทัศน์ต่อการทำงานศิลปะอย่างอิสระและกว้างไกลซึ่งต่างจากงานจิตรกรรมแบบประเพณีของศิลปะล้านนาเดิมอันจะเป็นประโยชน์ทั้งทางสืบทอดประเพณีและส่งผลต่อการพัฒนาศิลปะของไทยต่อไป โดยนิทรรศการดังกล่าวจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมประชุมหารือกับนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิจัยมะเร็งนานาชาติหรือ ไอ อาร์ค
วันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงร่วมประชุมหารือกับนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิจัยมะเร็งนานาชาติหรือ ไอ อาร์ค เกี่ยวกับความร่วมมือในปัจจุบันและอนาคตภายใต้กรอบความร่วมมือที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงลงพระนามระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และศูนย์วิจัยมะเร็งนานาชาติหรือ ไอ อาร์ค โอกาสนี้ทรงฟังบรรยายจากนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลงานด้านต่างๆของ ไอ อาร์ค อาทิ การอธิบายเรื่องกลไกการเกิดมะเร็ง กล่าวถึงกลไกควบคุมการแสดงออกของยีนนั้นมีส่วนสำคัญในการเกิดมะเร็ง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการที่ทารกในครรภ์ได้รับสารเคมีหรือสิ่งแวดล้อมเป็นพิษต่างๆผ่านทางมารดาจะส่งผลต่อความผิดปกติซึ่งจะนำไปสู่การเกิดโรคของเด็กในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในเรื่องการได้รับสารหนูระหว่างตั้งครรภ์พบว่าสารหนูสามารถซึมผ่านจากมารดาทางรกเข้าสู่ทารกในครรภ์และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลเป็นการแสดงออกของยีนบางตัวที่อาจจะมีผลทำให้เกิดโรคบางโรคเมื่อทารกเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ การวิจัยของ ไอ อาร์ค ในเรื่องนี้อาจเป็นโอกาสที่นักวิจัยของไทยจะได้ร่วมมือเพื่อศึกษากลไกการเกิดมะเร็งโดยใช้เทคนิคใหม่ๆที่อยู่ในระยะที่กำลังพัฒนาในสถาบัน ไอ อาร์ค ทำให้ผลงานวิจัยสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเสนอผลงานทางด้านการเปลี่ยนแปลงในระดับพันธุกรรมซึ่งวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งโพรงหลังจมูกที่ประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นกันมากจึงเร่งศึกษาหาความผิดปกติในยีนในกลุ่มประชากรประเทศไทยและมาเลเซียเป็นต้น ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระดำรัสกับนักวิทยาศาสตร์ของ ไอ อาร์ค ว่าจากการทรงงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวในภาคเหนือมีประชาชนเป็นมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งตับและท่อน้ำดีเป็นจำนวนมากในบางครั้งจะพบว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเกิดความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจึงทรงเห็นความสำคัญของการแสวงหาความร่วมมือโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญในการร่วมศึกษาหาสาเหตุของการเกิดมะเร็งซึ่งอาจนำไปสู่การป้องกันทั้งนี้เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของทั้งคนไทยและมวลมนุษยชาติให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเกี่ยวกับการจัดทำหนังสือและเอกสารซึ่งรวบรวมข้อมูลงานวิจัยในแต่ละหัวข้อเฉพาะเรื่องของมะเร็งในระบบต่างๆตลอดจนสารเคมีกลุ่มต่างๆที่ก่อมะเร็งซึ่งเป็นเอกสารที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาวิจัยเป็นอย่างมากข้อมูลเหล่านี้จัดทำโดยผู้เชี่ยวชาญในระดับโลกจากนานาประเทศมาร่วมงานกันและเผยแพร่เป็นที่ยอมรับแล้วนำไปใช้เป็นเอกสารอ้างอิง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองลียงสาธารณรัฐฝรั่งเศส
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัวและแม่จังหวัดชุมพรในพระอุปถัมภ์ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัวและแม่จังหวัดชุมพรในพระอุปถัมภ์ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อน้อมนำพระราชปณิธานและพระปณิธานในการขยายผลการดำเนินโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนับเป็นศูนย์แห่งที่ สามสิบเก้า ตั้งอยู่ศูนย์กลางชุมชน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอยู่ใกล้เคียงเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำเนินกิจกรรมตาม ห้า แนวคิดพระราชทานมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คนตั้งแต่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่จนถึงผู้สูงอายุ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิเด็กไทยหัวใจแหววซึ่งประดิษฐ์เรือใบโบราณจากวัสดุธรรมชาติใช้ลอยขอขมาลาโทษพระแม่คงคาในวันลอยกระทงภาพวาดพระอิริยาบถของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติกิจกรรมครองคู่สดใสห่วงใยแม่ลูกสื่อให้วัยรุ่นหนุ่มสาวที่อยู่ในช่วงวัยแห่งความรักได้รู้จักตนเองระลึกถึงจารีตและตระหนักถึงรู้ถึงปัญหาสังคมเพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตกิจกรรมสัมผัสรักจากแม่สู่ลูกจากภูมิปัญญาของชาวบ้านตำบลละแม ที่ให้ความสำคัญกับหญิงตั้งครรภ์อาทิอาหารการกินการผ่อนคลายทั้งด้านร่างกายและจิตใจของแม่และลูกในครรภ์ จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งขี้หนอนอาทิหัตถกรรมจักสานของผู้สูงอายุเป็นของเล่นพื้นบ้านเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของเด็ก การแสดงรำวงเวียนครกซึ่งหาดูได้ยากโดยสมัยก่อนชาวบ้านจะดำรงชีวิตด้วยการพึ่งพาอาศัยกันที่เรียกว่าการลงแขกเช่นการเกี่ยวข้าวการสร้างบ้านต้องใช้คนจำนวนมากเพื่อให้งานเสร็จจากนั้นเจ้าบ้านจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นการตอบแทนโดยมีการร้องเพลงและรำวงประกอบจังหวะเพลงเวียนครกล้อมรอบครกตำข้าว แล้วทรงเยี่ยมกลุ่มอาชีพแม่บ้านศูนย์สามวัยที่บริเวณลานวิถีชุมชนคนละแม มีการสาธิตการนวดแผนไทยที่เน้นการนวดตัวการยืดเส้นการกดจุดและการนวดฝ่าเท้าเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วย การทำผ้าบาติกที่เป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวการทำเครื่องแกงการแสดงดนตรีร่มไม้ชายคามีการขับร้องเพลงและเล่นดนตรีบรรเลงเพลงแนวโฟกซองการแสดงระบำไก่ชนเป็นระบำพื้นเมืองที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่จากการเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริมของชาวละแม โอกาสนี้ยังทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอาทิการเลี้ยงไก่ไข่ปลาและกบและทรงเยี่ยมกลุ่มแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายรักแห่งครอบครัวจังหวัดชุมพรที่ร่วมกันประกอบอาหารพระราชทานเลี้ยงราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จ
องคมนตรีมอบความช่วยเหลือพระราชทานแก่ราษฎรในจังหวัดสมุทรปราการ ที่หอประชุมโรงเรียนหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์อำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกชุมพลประจุสานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานแก่ครอบครัวนางวาสนาพินอุไรจากอำเภอบางพลีครอบครัวนางสาวออนยานีทิศบำลาบจากอำเภอบางบ่อและครอบครัวนางวาสนาโพทองจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอพระราชทานความช่วยเหลือเงินทุนสนับสนุนการปรับปรุงที่อยู่อาศัยทุนการศึกษาทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพและสิ่งของพระราชทานโอกาสนี้องคมนตรีและผู้แทนหน่วยงานต่างๆร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรห้าร้อยชุดรวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์พระฉายาลักษณ์และมอบหนังสืออุปกรณ์กีฬาแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนห้าแห่ง